สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ The Gunner ทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ไปไล่เรียง สิบสอง รายชื่อนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติกันก่อนเลยครับ ก็คนแรกนะครับก็เป็นโทมัสปาเตนะครับ รับใช้ทีมชาติกาน่า ราบิดรายาครับ สเปน โอเดกาด นอร์เวย์ คาราฟิออรี่ครับ อิตาลี บูกโยซาก้า แล้วก็ดิเคนไรท์ครับ ประเทศอังกฤษครับ แล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์ เนเธอร์แลนด์ คายฮาวาร์ด เยอรมัน วิลเลียม ซาลิบา ฝรั่งเศส โอเล็กซานเดอร์ ซิเชนโกครับ ยูเครน กริวิออร์ โปแลนด์ แล้วก็กาเบรียล มากันเยสครับ ทีมชาติบราซิลนะครับ ก็ติดตามชมตามเชียร์นักเตะเราให้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติด้วยครับ ในขณะที่หลังจบเดือนสิงหาคมครับ นักเตะ Arsenal นะครับ ก็มีรายชื่อติดทีมยอดเยี่ยมทั้งหมด สาม คนครับ โดยคนแรกนะครับจะเป็นราบิดรายาครับผู้รักษาประตูของเราครับ ได้เรตติ้งไปที่ เจ็ดจุดหกหนึ่ง ครับ แล้วก็วิลเลียมซาลิบาครับ เจ็ดจุดสามหนึ่ง แล้วก็บูกโยซาก้าครับที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ แปดจุดศูนย์สอง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีเควินเดอะบรอยน์ แล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ แล้วก็เชลซีครับเป็นพาลเมอร์ครับ แล้วก็สเปอร์อีก สาม คน ก็มีปาโรปอโร โรเมโร ซอนฮึงมินครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ดีอาร์ต แล้วก็ฟูแล่มครับ โรบินสันครับ ไปดูค่าเฉลี่ยการครองบอลของแต่ละทีมใน PremierLeague อังกฤษครับ หลังจากผ่าน สาม นัดแรกไป โดยที่ Arsenal ของเราอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์แปด เมื่อเทียบกับทีมหัวตารางไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ไบรตัน ลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวครับ ถ้ามองไปถึงอันดับที่สองอย่างเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเก้าแปด เนี่ย มากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำ แต่แค่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลการแข่งขันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แพ้ทั้งสามนัดรวด ก็ต้องติดตามเชียร์เซาท์แฮมป์ตันครับว่าหลังจาก กลับจากทีมชาติมาแล้วจะโชว์ผลงานได้ดีไหมครับ และนี่ครับผมว่าน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Arsenal ของเราต้องปรับปรุง เพราะว่าสถิติออกมาหลังจากผ่านสามนัดแรกไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยครับ ในการครองบอลของ Arsenal ในขณะเดียวกันครับบรูโน่ ตาเวเรสครับหลังจากที่ได้ลงประเดิมสนามให้กับทางด้านลาซิโอครับก็คว้ารางวัล Man of the Match ไปครองได้ครับในเกมที่เสมอกับทางด้าน เอซีมิลานไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ โดยตัวนะครับทำแอสซิสต์ไปถึง สอง ลูกนะครับ ทั้งนี้นะครับบรูโน่ ตาบาเลสนะครับย้ายไปด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล พ่วงออปชั่นซื้อขาดในราคา เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ครับบวกกับโบนัส แล้วก็มี พร้อมกับ sell on clause อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ Arsenal จะได้รับหลังจากที่ขายบรูโน่ ตาวาเรสไปครับ แล้วก็ผมว่านี่จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ Arsenal ของเราครับที่ว่าบรูโน่ ตาวาเรสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิ่งมากเท่าไหร่ Arsenal ของเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์มากเท่านั้นครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บของมิเกล เมริโน่กันบ้างครับ โดยตามรายงานของฟุตบอลลอนดอนระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพักราวๆ หกถึงแปด สัปดาห์ โดยคาดว่ามิเกล เมริโน่จะพลาดการลงสนามถึง สิบ นัดครับ ก็จะเป็น สิบ นัดที่จะไปเจอกับสเปอร์ ไบรตัน อตาลันตา แมนเชสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้ เปแอสเช เซาท์แฮมป์ตัน บอร์นมัธ ชัคตาร์โดเนต แล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ก็คาดว่านี่จะเป็นนัดที่เมริโน่มีโอกาสที่จะพลาดนะครับ ก็หวังว่ามิเกล เมริโน่เนี่ยจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาช่วยสโมสรได้ทันเวลาครับ ในขณะที่สิ่งที่ทุกคนรอคอยครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิง เจ้าตัวก็จะสวมเสื้อหมายเลข สามสิบ ลงทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับ นั่นหมายความว่าเสื้อหมายเลข สิบ หมายเลข สิบสี่ ก็มีโอกาสที่จะว่างแล้วครับ ราฮิมสเตอร์ลิงครับกล่าวถึงมิเกลอาร์เตต้าว่า เขาเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยม มีบุคลิกที่ยอดเยี่ยม ฉันติดตามอาชีพของเขาเพราะฉันใช้เวลาร่วมกับเขาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วฉันก็เห็นเขามาที่นี่ และทิ้งรอยไว้ให้กับสโมสรฟุตบอลที่น่าทึ่งแห่งนี้ พร้อมด้วยประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งนี้ มิเกลอาร์เตต้าครับก็เคยพูดถึงราฮิมสเตอร์ลิงในปี สองพันสิบแปด ครับว่าการพัฒนาเกมของเขาไม่ได้เกิดจากความก้าวหน้าในแต่ละแง่มุม แต่เป็นเพราะเขาสร้างโอกาสขึ้นมาเรื่อยๆเอง หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมายังสโมสร Arsenal ด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลในนาทีสุดท้าย ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดนะครับ ก็มีกระแสข่าวตามมาว่าสเตอร์ลิงเนี่ยปฏิเสธเงินถึง หกแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จากซาอุดิอาระเบีย เพื่อเร่งย้ายมายัง Arsenal ในนาทีสุดท้าย ก็นั่นก็แสดงให้เห็นว่าสเตอร์ลิงเนี่ยไม่ได้มาที่ Arsenal เพื่อเป็นอะไรสำรองบุกโยซาก้า มาร์ติเนลลี่ ทอสซา แต่เจ้าตัวเนี่ยมาเพื่อแย่งตัวจริงในสโมสรแห่งนี้ เมื่อนำสถิติของสเตอร์ลิงมาเทียบกับมาร์ติเนลลี่แล้วก็ทอสซาในปี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จะเห็นได้ว่าสถิติของสเตอร์ลิงเนี่ยจะมีความ balance กว่านักเตะ Arsenal เราทั้งสองคนเลยนะครับ ก็หวังว่าสเตอร์ลิงหลังจากย้ายมาจากเชลซีแล้วจะโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมกับ Arsenal ของเราครับ ก็ต้องติดตามดูครับว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะสามารถปลุกฟอร์มอันยอดเยี่ยมของสเตอร์ลิงสมัยที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ